สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก Jaesecondhand ครับผม วันนี้นะครับเรามีสินค้ามานำเสนอนะครับเป็น iPhone12promax ครับผมความจุอยู่ที่ 256 กิกนะครับ สินค้ามือ2ครับผมสภาพสวย นี่ครับ ไม่มีรอยตกหล่นนะครับ นี่ฮะเช็ดออกนะครับพวกนี้ อันนี้พวกคราบ นะครับ นี่ครับ สีทองนะครับเห็นไหมฮะ ติดรอยติดกันรอยกล้องมาให้แล้วนะครับ นี่เลยสภาพกริบๆเลย ครับ256 กิกครับผม 12 Pro Max ครับผม นี่ครับจอสวยนะครับไม่เบิร์นไม่แดง นี่ฮะมีเข้ามาที่ร้าน1เครื่องนะครับ เพื่อนๆสนใจสามารถมาดูที่ร้านได้นะครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ ไม่แกะไม่ซ่อมเลยนะครับผม การใช้งานสมบูรณ์หมดนะครับผม นี่ครับ 12 Pro Max นี่ก็ถือว่ากล้องสวยนะครับ กล้องใช้ได้เลยครับ 12 Pro Max ชัดแจ๋วนะครับเห็นไหมฮะ กล้องหน้ากล้องหลังสมบูรณ์หมด นี่ฮะ นี่ เพื่อนๆชอบก็ สามารถสั่งได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับ หรือมาดูที่ร้านก็ได้นะครับถูกใจ ก็รับไปนะครับผม เครื่องเก่านำมาแลกมาเทิร์นได้นะครับ สินค้าที่ร้านรับประกันให้7วันนะครับผม ถ้ามีปัญหาใน ส่วนของการใช้งานของเครื่องเนี่ยทางร้านรับเปลี่ยนหรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับภายใน7วันนะครับ นี่ครับ แบต87ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับผม ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับนี่ครับ สภาพสวยครับผมสีทองครับ สำหรับใครที่ชอบสีทองก็ผม แนะนำเลยว่า ตัวนี้ให้เป็นทางเลือกได้เลยนะครับผม อุปกรณ์มีกล่องนะครับแล้วก็ชุดชาร์จนะครับ นี่ครับ เครื่องนะครับหมดประกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันปีกว่าแล้วครับ ตัวนี้นะครับแต่มีประกันร้านให้ครับผม7วันมีปัญหาผมเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นดูแลให้ตลอดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม